วันนี้ก็มาพบกับ หมอเสรียิปซีพยากรณ์นะครับ วันนี้ก็เป็น อี พี ที่สี่แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ ทุกท่านที่คอย ให้การสนับสนุนโดยการ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับหมอเสรีนะครับ เดี๋ยว จะพยายาม ตั้งใจ ทำคลิปออกมาให้ได้ทุกวันนะครับสำหรับ การดูดวง รายวันตามวันเกิดนะครับ สำหรับวันนี้ก็ จะดูดวงของท่านที่เกิด วันจันทร์วันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์ วันเสาร์แล้วก็วันพุธกลางคืนนะครับ สำหรับ ดวงวันนี้ก็จะเป็นดวงของ วันพุธที่แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ซึ่ง หมอหมอได้ เสี่ยงทายจับไพ่ไว้ ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ ท่านที่เกิดวัน อาทิตย์นะครับ เสี่ยงทายได้ไพ่สามดาบนะครับ ไพ่สามดาบ สื่อความหมายถึง ความใจร้อนนะครับความกังวลความทุกข์ใจนะครับ สำหรับ ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับในวันพรุ่งนี้ก็ต้องพยายาม มีสติไว้ ให้มากๆนะครับเพราะว่า วันพรุ่งนี้ท่านอาจจะ เอ่อเขาเรียกว่าหลุดได้ง่ายนะครับ อาจจะมี การทะเลาะเบาะแว้ง การ มีอารมณ์กับคนรอบข้างได้ง่ายนะครับ แล้วก็ต้องระวังเรื่องพวกภูมิแพ้อากาศนะครับช่วงซึ่งช่วงนี้ก็ ฝุ่นเยอะนะครับไพ่ใบนี้ก็สื่อถึงภูมิแพ้ได้ด้วยนะครับ สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์นะครับ เสี่ยงทายได้ไพ่ห้าไม้เท้า สำหรับไพ่ห้าไม้เท้า ความหมายของไพ่ก็คือว่า เป็นการต่อสู้เป็นการแข่งขันนะครับ เป็นการแย่งชิงตลาดนะครับถ้าเป็นคนที่ทำมาค้าขายก็อาจจะต้องต่อสู้แย่งชิง กับ ผู้ค้า ด้วยกันหรือว่า อาจจะเกิดการขัดแข้งขัดขากันในการทำงานนะครับพรุ่งนี้ก็พยายาม ถนอมน้ำใจซึ่งกันและกันนะครับถ้าเราต้องการทำงานเป็นทีมนะครับอาจจะเกิดการ ขัดแย้งกันได้ง่ายนะครับ ก็เป็นไพ่อุปสรรคไพ่หนึ่งนะครับไพ่ห้าไม้เท้า สำหรับท่านที่เกิด วันอังคารนะครับพรุ่งนี้เสี่ยงทายได้ไพ่สี่เหรียญนะครับสำหรับไพ่สี่เหรียญเนี่ยเป็นไพ่ที่สื่อความหมายถึงความระมัดระวังในการใช้จ่ายเงินทองนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้ก็ ท่านก็จะรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากจะใช้จ่ายไม่ค่อยจะอยากจะลงทุนอะไรนอกจากว่า ท่านสามารถชั่งน้ำหนักแล้วว่าการลงทุนนั้นเนี่ยคุ้มกับการลงทุนนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าพรุ่งนี้ท่านจะรู้สึก เสียดายเงินเป็นพิเศษนะครับ แต่เป็นไพ่ที่ดีนะครับก็ระมัดระวังการใช้จ่าย รู้จักเก็บหอม รอมริบนะครับ ก็ เป็นการ ระมัดระวัง ในการใช้จ่ายเงินได้ดีใบหนึ่งนะครับ สำหรับท่านที่เกิดวันพุธนะครับวันพุธ กลางวันนะครับ ท่านได้ ไพ่ Eight of Swords ไพ่หนึ่งดาบนะครับไพ่สื่อความหมายถึง การตัดสินใจ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วจะประสบความสำเร็จนะครับแต่ว่าท่านต้อง มุ่งมั่นทุ่มเท มากมากเป็นพิเศษนะครับคือ ถ้าตัดสินใจแล้วก็ลงมือทำแล้วทำให้มันเต็มที่นะครับ งานในวันพรุ่งนี้ก็จะ สำเร็จราบรื่นได้ด้วยดีนะครับเป็นไพ่ที่ต่อสู้แล้วก็จะชนะนะครับ สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับ ไพ่ที่ได้คือไพ่ Justice นะครับไพ่ความยุติธรรม สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีเนี่ยในวันพรุ่งนี้คือวันที่วันพุธที่แปดกุมภาพันธ์เนี่ย สองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ย ท่านจะรู้สึกว่าท่านจะ ต้องการความยุติธรรมมากเป็นพิเศษนะครับ ท่านจะเป็นคนที่ ทำอะไรก็จะต้องมีความเป็นธรรมนะครับ การตัดสินใจอะไรต่างๆก็จะมีเหตุมีผลนะครับพรุ่งนี้ท่านจะรู้สึกว่าท่านมีปฏิภาณไหวพริบดีนะครับไพ่ใบนี้สื่อถึงความมีไหวพริบปฏิภาณนะครับแล้วก็ มีความละเอียดรอบคอบนะครับพรุ่งนี้ท่านจะมีความ ละเอียดรอบคอบเป็นพิเศษนะครับ ถ้าจะตัดสินใจทำอะไรพรุ่งนี้ก็จะมีความ ระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับเป็นไพ่ดีใบหนึ่งนะครับ เป็นไพ่แห่งสติปัญญาไหวพริบปฏิภาณนะครับเป็นไพ่แห่งความยุติธรรมนะครับ สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์นะครับ เสี่ยงทายได้ไพ่สิบไม้เท้านะครับไพ่สิบไม้เท้าเป็นไพ่ที่สื่อถึงการที่ต้องรับผิดชอบรับภาระงานที่หนักนะครับแต่แต่ว่า ก็จะประสบความสำเร็จนะครับทำ ทำมาหนักแต่ประสบความสำเร็จก็ระวังดูแลสุขภาพนะครับ ก็ แบ่งเวลาให้ดีนะครับพรุ่งนี้ก็ งานเข้านะครับแต่ว่า ทำแล้วก็ถือว่าคุ้มนะครับ ก็เป็นไพ่ที่ดีใบหนึ่งนะครับ สำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์นะครับพรุ่งนี้เสี่ยงทายได้ไพ่ห้าถ้วย เอ่อถ้าสังเกตไพ่ห้าถ้วยจะขึ้นเกือบทุกวันเลยนะครับก็เป็นการบ่งบอกว่าในแต่ละวัน ในแต่ละดวงของคนแต่ละคนก็จะมีทั้งดีและไม่ดีนะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ สำหรับวันพรุ่งนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าไพ่ห้าถ้วยเป็นไพ่ของความทุกข์ใจความทุกข์ ตรมนะครับตรอมตรม คือ เป็นไพ่ที่แสดงให้เห็นถึงว่า ท่านยังไม่ลืมความทุกข์ในอดีตนะครับหรือว่า ตัดใจจากความล้มเหลวในอดีตที่ผ่านมายังไม่ได้ ยังไม่สามารถก้าวข้าม ไอ้ความทุกข์ในอดีตได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะไม่ไม่สามารถ เดินไปข้างหน้าได้อย่าง อย่างมีความสุขนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วไพ่ใบนี้บอกว่า อนาคตข้างหน้ายังมีสิ่งดีๆรอท่านอยู่นะครับก็พยายามตัดใจให้ได้เร็วๆนะครับหรือว่าพยายาม ก้าวข้ามความทุกข์หรือปัญหาอุปสรรคที่เราพบเจอในอดีตให้ได้ให้เร็วนะครับ สำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับก็ได้ไพ่ดีใบหนึ่งนะครับไพ่เจ็ดเหรียญไพ่เจ็ดเหรียญนี่ก็คือเหมือนกับเราพัก เก็บความสำเร็จ พัก ได้รับความสำเร็จในการประกอบ หน้าที่การงานหรือว่าได้เงินมา ก้อนหนึ่งละเราก็ มาพักมา วางแผนการใช้จ่ายเงินเป็นไพ่ถึงแสดงถึงความขยันขันแข็งนะครับ ถ้าใครทำธุรกิจพรุ่งนี้ก็ได้ดอก ธุรกิจก็เริ่มที่จะ ให้ดอกให้ผลนะครับก็ ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีใบหนึ่งนะครับ เป็นไพ่ เจ็ดเหรียญนะครับก็ ถือว่า ถ้าทำอะไรก็ลงทุนทำอะไรก็ถือว่าก็มีกำไรระดับหนึ่งนะครับคุ้มค่าการลงทุนนะครับ กล่าวโดยสรุปก็คือว่าสำหรับ ท่านที่เกิดวัน วัน อังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์แล้วก็วันพุธกลางคืนนะครับ ท่านจะได้ไพ่สี่เหรียญไพ่หนึ่งดาบนะครับ แล้วก็ ไพ่จัสติกไพ่ความยุติธรรมนะครับ ไพ่สิบไม้เท้านะครับ แล้วก็ไพ่เจ็ดเหรียญนะครับ คือ ไพ่กลุ่มนี้ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะครับไพ่ที่ให้คุณกับเจ้าชะตานะครับ ก็ โดยรวมๆแล้ว ท่านที่เกิดวันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์แล้วก็วันพุธกลางคืนก็พรุ่งนี้ก็ ถือว่ามีทุนละมีทุน ในจิตใจแล้วว่าเรามีโอกาสที่จะ ประสบความสำเร็จหรือว่ามีโอกาสที่จะ ทำงานและงานมีความเจริญ ก้าวหน้านะครับหรือว่า ปัญหาอุปสรรคที่เราต้องเจอในวันพรุ่งนี้จะน้อยกว่าคนที่เกิด วันอาทิตย์วันจันทร์นะครับแล้วก็วันเสาร์นะครับหรือว่าอารมณ์จิตใจ ของคนที่เกิดในวัน อาทิตย์วันจันทร์และวันเสาร์พรุ่งนี้ก็จะต้อง ก็จะขุ่นมัวนิดหน่อยนะครับก็ พยายามตั้งสติให้ดีๆนะครับ ก็ยินดีกับท่านที่เกิด วันอังคารนะครับ วันพุธนะครับ แล้วก็วันพฤหัส แล้วก็วันศุกร์ วัน วันพุธกลางคืนนะครับส่วนท่านที่เกิดวันอาทิตย์ วันจันทร์ นะครับแล้วก็วัน เสาร์นะครับก็พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่ หนักหน่อยนะครับก็ ขอใจช่วยนะครับ ก็ตั้งสติดีๆนะครับแล้วก็ แก้ปัญหาหรือว่าเผชิญกับปัญหาที่เราเจอนะครับ ก็ขอให้ พรุ่งนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีอีกวันหนึ่งนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ก็ ก็อยากจะขอ เอ่อให้ ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับช่วยสนับสนุนหมอเสรีในด้วยการ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับ กดแชร์ให้กับ กลุ่มเพื่อนๆของเรานะครับเพื่อเข้ามา ดูว่าดวงของท่านในแต่ละวันก่อนที่จะไปทำงานไปติดต่อ ค้าขายหรือว่าไปเจรจาการค้านะครับหรือจะตัดสินใจทำอะไรลงทุนหรือว่าจะไป พูดคุยเจรจากับใครก็ จะได้มีไกด์ไลน์นะครับว่า วันนี้เราจะ ประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหน ถ้าเราดูแล้ววันนี้น่าจะหนักก็อะไรที่เราพอจะเลี่ยงเลี่ยงได้ก็เลี่ยงถ้าเราเลี่ยงไม่ได้จริงๆเราก็ตั้งสติให้ดีๆนะครับ สติมาปัญญาเกิดนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ